ให้แบ่งกลุ่มกลุ่มละเจ็ดถึงแปดคนกลุ่มละเจ็ดถึงแปดคนแต่อ่าห้องเรามีตอนนี้มีสิบสองคนถูกไหม
ไม่ต้องแบ่ง
สิบสาม
คน
มันไปแล้วหนึ่งคนนะ
สิบสอง อ่ะ
ไป บัสโบ๊ท ไป คาใบบัส Car bike bus train Car bike bus boat train motorcycle
อ่ะอ่ะพอพอแล้วกลุ่มนี้เป็นฝั่งชนะ
K U K T U K ตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊ก T R U C K T A I
บัสอะไร
บัสเดอร์
อ่านว่าอ่านว่า
บัสเดอร์
อ่านว่าอะไรบัสอะไร
รถสองแถว
How do you get to school เราต้องตอบว่า
I get to school by bike.
เอออ่ะแต่ละคนก็จะตอบคำตอบที่ไม่เหมือนกัน เราสามารถลอก pattern นี้ได้ ใช้ได้นะ แต่คำตอบสุดท้ายเราจะต้องคิดเองข้อหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเฉลยอ่ะโซดา How do you get to school?
I get to school by
ไม่
on on foot.
เออ on foot อ่ะถูกต้องนะลูกเติมข้อ ข้ออะไร
E ข้อหนึ่ง
อันหนึ่งเติมอะไรตัวอะไร
ตัว E.
ตัว E อ่ะข้อสองโซดา How do you get to school?
I get to
How much time does it take?
ไม่ต้องถูแล้วพี่ชาย
เอาที่เรากะเอา
It
It take
It take
about
about ten minutes.
เออ อ่ะแสดงว่าโซดาเข้าใจแล้ว อ่ะต่อมาลันวะกี่นาที It take อะไร
It take
It takes
F E
It take about
It take about ten minutes.
About
เออ It take about ten minutes
Minute ใช่ไหมครู
อ่ะ อ่ะต่อต่อมาถามวิธีการมาโรงเรียนนะ อ่ะ How does Soda get to school? How does Soda get to school? เออ ต่อมา How much time does it take?
กี่นาที It take อะไร
It take F E
It take about
About ten minutes.
เออ It take about ten minutes
Minute ใช่ไหมครู
อ่ะ เราจะใช้ she she get to school by by อะไร
Bus
motor อะไร
by motorcycle
<coughs> my motorbike เออเป็น
อ้าว motorcycle ไปไหน
motorcycle ก็ได้อ่ะ เราจะเรียนศัพท์ที่เรียนไปแล้วอีก อ่ะต่อไปหน้ามา เออ ชื่ออะไรทีมอย่างเงี้ย อ่ะ
ฮะ
อ่ะ เออ ถามเพื่อนในห้องนั่ง get อะไร
Get get to school.
เออ ถามมาดิ she she
She
เอ้ย he he ทีมา he
he
get
get to school by bus.
เออ by มอ
By bus.
motorcycle by motor อะไร
Motorcycle.
motorbike เออเขาขับ motorbike มาเราต้องอ่านตามเขาอยู่ อ่ะอาตมาโซดาเอาอะไร เออ ชื่ออะไรทีมอย่างเงี้ย อ่ะ อ่ะ เออ ถามเพื่อนในห้องนั่ง get อะไร ให้นักเรียนถามเพื่อนสามคน แล้วบันทึกลงในตารางนี้เลย
ชาวพูดตัวที่มา
เออเออ ตามเลย ถามเพื่อนมาสามคนแล้วบันทึกชื่อเพื่อนในตาราง ถามว่ามาโรงเรียนยังไง มากี่นาที
อีปี เอฟ บาย
อ่าไม่ต้องครูอะเราถามเพื่อนคนคนนั้นแหละสองสาม
เหมือนไอจีมอ่ะครูเมื่อกี้เนี่ย
อ่าไอติมออกมา
เห็นไอจีมอ่ะ
อ่าอีกคนหนึ่ง
ไอจีมไวสุดอ่ะ
ไอติมมาบอกอ่ะอีกคนหนึ่ง
ขอนั่งดูแล้วกันนะ
หนึ่ง หนึ่งอย่าเพิ่งนะถ้าใครยกก่อนนี่ฟาวไว้นะต้องให้ครบสามก่อนหนึ่ง สองสาม
ไอปี
อ่าโอเคมา
ไอ้ปีมันยกข้อสามไม่ใช่เหรอ
อ่า อ่ามามามา
มันยกข้อสอง
อ่า ดีเลยดี พูดภาษาไทยนี่แหละอ่ะ หันหน้ามองเพื่อน อ่ะเดี๋ยวจะถาม อ่ะเกม ถ้ากรณีที่ เรามากับพ่อหรือมาผู้ปกครองเนี่ยผู้ปกครองมารับมาส่งที่โรงเรียนเราเป็นประจำเนี่ย ถ้าวันหนึ่งผู้ปกครองติดธุระเราจะมาโรงเรียนด้วยวิธีใดจึงจะปลอดภัยและไม่หลงทาง อ่ะ
ก็คนเขียนหลังแถว
มายังไง
เป็นเป็นบ้านที่รู้จัก
ให้เพื่อนบ้านที่รู้จักมาส่ง แสดงว่าต้องสนิทกันแล้วใช่ไหม เออ อ่ะ นี่คือเป็นวิธีการแก้ปัญหาของจิมมี่ ว่าถ้าเกิดไม่มีผู้ปกครองที่เขามาส่งประจำเนี่ย มาส่งที่โรงเรียน
มา
จิมมี่จะต้องมีวิธีการยังไงที่ว่าเราจะมาโรงเรียนได้โดยไม่หลงทาง จิมมี่บอกเพื่อนบ้านที่รู้จักมาส่ง อ่ะปรบมือให้จิมมี่ อ่ะถือว่าโอเค